อ้าวสวัสดี สวัสดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมานี่ได้มื้อนี้ได้ ขางัวตุ้นใส่อ่า ขางัวตุ้นแล้วเนาะเอาไปซอยแล้วก็เอาไปปิ้งเอ้ยเอาไปแกงพี่น้องแกงใส่ฟักทองแล้วก็แกงใส่หน่อไม้หน่อไม้อีเมจี้ข้างในเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้นี่เนาะนี่มาพี่น้องมานี่ โอ้ แซ่บน้ำกันพี่น้องนี่ มาบอกอะไรใจห่างกินเลยแม่ เป็นว่า เอฟ ซี สิว่าบ่แทนว่าหลายโพดว่าอีแม่หิวแล้ว
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อกินข้าวตอนเช้ากินนำกัน
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
มาเด้อ เอฟ ซี เปิดสกูสคนกินข้าวนำบ่าวเซียนแซ่บๆพี่น้อง
จ้าเลย โอ
มามา เอฟ ซีมาสกูสคนมื้อนี้กินข้าวนำบ่าวตาเด้อแซ่บ
้ อืม อืมดอกบัวกินได้ดอกไม้เนี่ย เดี๋ยวว่าบัวลงเลย
นะ
เออมันไม่เคยจับ
ดอกบัวดอกบัวบ่จับไหล
ไหลบ่ได้ อืม อันนี้แตง บาร์ไปป้นตรงไหนนะ มา พนุก
นี่ไม่ให้กัน เราต้องเล่นให้กันเสีย
นี่พี่น้อง แม่ว่ากินได้ใบเทือนจะลองกิน อืม เอารสชาติอีเหยียบอ่ะ
เมื่อนะ ไปลางกินได้
ทึกหนักเต้บางนะนั่งว่าฮึกไอ้ปลา ฮะ
บอกอยู่
พูดมันดึก
กินกิน กิน เอฟ ซี สิว่าใบแทนบ่ให้กิน
อืม
หลายคนมักคอมเมนต์ทางลบ
โอ้เปื่อยขนาดพี่น้อง
คันบ่ให้กินบ่มาวางอยู่นี่ดอก แต่ก็ เตะบ่ได้ความคิดไผมันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ แยกแยะคนบ่ออก ฝาก เอฟ ซี เข้าไปติดตามสองบ่าวเส้นเด้อพี่น้องเด้อ เขียนว่าบ่าวเส้น Channel เนาะพี่น้องเนาะ ออกโลดบ่าวเส้น คลิปเพิ่นจะเน้นเกี่ยวกับการหากิน หรือว่าการเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ การ กินข้าวปลาบ่ การเที่ยวบ่ ฝาก เอฟ ซี เข้าไปติดตาม
นั่นแหละเอฟ
น้องเพิ่น
ซี
กำลังได้ ศูนย์จุดสี่สิบ เหรียญ ยังบ่ทันได้หนึ่งเหรียญ เพื่อให้น้องเพิ่นมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้เรียน น้องเพิ่น ตั้งใจสิเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะตั้งใจอยากเป็นยูทูบเบอร์ ส่วนนั้นน้องตุ๊กตาแม่นบ่ได้เรียนสิส่งไปเรียนเพราะเพิ่นมักในการแต่งกินพี่น้อง อืม น้องไม้ อืม พอดี บังใหม่นะบังช่างไฟ ไปละ
เออ
ใช่
แม่นช่างไฟ
ช่างไฟมาหึงเด้อ
เฮ้ยมันตก
รอยงาน
อ่าจะบุกมันตก
บอก เออ มันขนาดใส่ผักทอง อืม อืม เออฮ้อนฮ้อน <coughs> เนื้ออ่อนๆกระดูกอะไรหนัง Nah, Pak, baik apa jalan mas nah.
คือปะดักว่า
Ra ren kayak wa tuk taduk. Area lah.
ปิวเลย
Feel เลย
โอ้ยเนี่ยนะบักบัก
เดี๋ยวไปฮะบุบลุก Area มันจะปวดตะเลียล เดี๋ยวก็หิยุกแล้วเจ้าลุนยุล เรนขึ้นยุก อืมมีคนเว่า หน่อไม้นี่ยังบ่ทันได้จืดปานใดพี่น้อง แต่เอาไปกินเลย แซ่บบ่แม่ ลืมถาม
แซ่บ แซ่บนะ
น้ำอยู่ข้างใน เร็วเวอร์เลยดอกร้อยแก้วแก้ว เลยได้จ้ะ บัดน้องเลย เออลงวักไล่ต้มวักไล่เหรอ อยู่อยู่จ่าละ บัดจ่าได้ก็ได้แล้วก็จ่าอะไร ฮะ
ตักตัก นะ
ตัง เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
ไกลหน่อย
หน่อยอะไรกัน
อืม หนึ่งกดตัก จ้ะ
แล้วเขาโลกเขาเป็นปืนด้วย จะมันเป็นเยอะ เด็กเขา
อ้าวคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะมากดไลค์กดแชร์พี่น้องอ้าวคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีบ๊ายบาย